ถ้าคุณมีบ้านอยู่ใจกลางเมืองแถมต่อยอดธุรกิจได้คุณจะกล้าปล่อยให้หลุดมือไปไหมคะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะเซราอยู่ที่อาคารพาณิชย์ใจกลางเมืองเชียงใหม่ทำเลดีอยู่ใกล้เมญ่า แล้วทำเลดียังไงตรงนี้เหมาะแก่การสร้างธุรกิจเล็กๆยังไงนะคะเดี๋ยวเราจะให้ผู้รู้มาให้ข้อมูลเราดีกว่าค่ะขอเชิญพี่ออมค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเซร่าและก็ท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้เราอยู่กับพี่เอเจนต์ออมนะคะเดี๋ยวเรามาให้พี่เอเจนต์ออมของเรานะคะพาไปดูข้างในดีกว่าค่ะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างค่ะ
มาชมกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะพี่ออมค่ะคือในส่วนของห้องโถง
ใช่ส่วนแรกตรงนี้น้องเซร่าค่ะตรงนี้ละที่จอดรถเนาะ
ที่จอดรถ
สามารถจอดได้ประมาณ1-2คันเลยตรงนี้หน้ากว้าง 2.3 เมตรค่ะ
หรือถ้าใครไม่อยากทำตรงนี้เป็นที่จอดรถจะทำเป็นร้านกาแฟแล้วก็มีโซน
เดินให้ดูเลย
outdoor ตรงนี้ก็ได้นะคะคุณผู้ชมค่ะเราก็จะช่วยประหยัดพื้นที่เอาแล้วคุณผู้ชมอาจจะมีคำถามว่าอ้าว
ค่ะ
แล้วเราจะไปจอดรถตรงไหนบอกเลยนะคะว่าที่จอดรถในซอยนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะคะคุณผู้ชมเราก็หาจอดได้เลยในซอยเนาะแล้วเราก็ทำตรงนี้
เพราะว่าตรงนี้มันเป็นส่วนของที่เขาเช่า มีอาคารพาณิชย์เยอะอยู่แล้ว
ใช่
ในซอยตรงนี้ก็จะไม่ค่อยเป็นปัจจัย
ใช่ ทั้งโรงแรมทั้งอาคารพาณิชย์ทั้งแบบ
ใช่ คอนโด
โฮสเทลร้านกาแฟนะคะแต่ว่าก็มีที่จอดรถเยอะเนาะพี่ออมเนาะใช่ไปกันต่อดีกว่า
ใช่ ในส่วนแรกตรงนี้จะเป็นห้องโถงใหญ่ของชั้น1ค่ะอาคารตรงนี้นะคะมี3ชั้นนะคะก็มีถึง4ห้องนอน4ห้องน้ำเลยตรงนี้ นะคะ
ใช่ แล้วทำเลแบบนี้เหมาะสำหรับคุณผู้ชมไหมคะคุณผู้ชมค่ะทำเลแบบนี้คือทำเลแบบไหนคุณผู้ชมคงมีคำถามเนาะก็คือทำเลที่ใกล้เมญ่าคุณผู้ชมค่ะ1 กิโลเมตรถึงเมญ่าเลยเพราะว่า
ใช่
เนี่ยเราออกซอยไปใช่ไหมเราเลี้ยวซ้ายปุ๊บเมญ่าอยู่ขวามือของเราเลยค่ะแล้วก็ตรงนี้อยู่ในย่านไหนคะพี่ออมคะ
สันติธรรมค่ะตรงนี้บนถนนเทพารักษ์ค่ะ
แล้วใกล้อะไรอีกบ้างคะพี่ออม
ใกล้เมญ่าใกล้
ราชภัฏ
ราชภัฏ
แล้วก็เดินทางสะดวก
มหาวิทยาลัยใช่
ใช่เดินทางสะดวกเพราะอะไรอยู่ใจกลางเมืองไม่พอติดกับถนนซูเปอร์ค่ะหน้าซอยนี้คือติดกับถนนซูเปอร์เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ ชอบกันหรือเปล่าทำเลแบบนี้อาคารพาณิชย์เนี่ยทำเลดีๆอยู่ใจกลางเมืองแบบนี้เนาะ
อืม ใช่ สำหรับท่านผู้ชมจะ
ใช่
ใช้ทำเป็นอะไรใช่ไหม
สำหรับคุณผู้ชมจะใช้ทำเป็นอะไรกันสำหรับพี่ออม
อา
ไหนๆเราก็อยู่กันข้างล่างแล้ว
ใช่
ถ้าเป็นพี่ออมพี่ออมจะทำตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรคะ
อืม พี่นะอยากทำเป็นแบบธุรกิจส่วนตัวก็อาจจะเป็นร้านเสริมสวยหรือว่าทำเป็นร้านอาหารก็ได้แต่อาหารก็อาจจะไม่เหมาะกับพี่เพราะว่าทำไม่อร่อยเท่าไร <chuckles> นะคะเออ
ถ้าเป็นเซราเซราก็อาจจะเอาทำเป็นโฮมออฟฟิศเหมือนกันหรือไม่ก็เป็นร้านไปเลยเช่นแบบ
อืม
ร้านตัดผมหรือว่าทำเป็นโฮสเทลหรือว่าร้านกาแฟก็ได้นะคุณผู้ชมค่ะร้านกาแฟเดี๋ยวนี้เนาะ
อืม Hotel ใช่
ทุนไม่ต้องเยอะก็คือซื้ออาคารพาณิชย์ไปเปิดร้านกาแฟข้างล่างแล้วก็
ใช่
พักผ่อนข้างบน
ข้างบนใช่
เดี๋ยวเราไปดูชั้น2ก่อนจะไปดูชั้น 2เดี๋ยวก่อน
ปล่อยเช่า ใช่
โซนหลังบ้าน
ตรงนี้
ถ้าใครอยากต่อเติมเพิ่มเป็นโซนครัวข้างหลังนะคะ ก็สามารถทำได้เนาะพี่ออมเนาะ
อยากได้ครัวแบบเปิดตรงนี้ได้เลย
ใช
แล้วก็คือ่ไม่มีพื้นที่มีสเปซสำหรับบ้านหลังถัดไปด้วย
ใช่ค่ะ ไม่อึดอัดจนมากเกินไปนะคะ
ไม่อึดอัด ชั้นล่างมีห้องน้ำหนึ่งห้อง
แล้วก็ มีห้องน้ำห้องน้ำมีทุกชั้น
มีทุกชั้นใช่ค่ะ
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราไปดูชั้น2ดีกว่า
ค่ะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ชั้น2กันแล้วค่ะพี่ออมค่ะ พื้นที่ของอาคารนี้เท่าไหร่คะ
เนื้อที่ดินนะคะ 24 ตารางวากว่าๆค่ะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยของตัวอาคารนะคะ 160 ตารางเมตรค่ะน้องเซล่า
แล้วที่นี่นะคะคุณผู้ชมขามีกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำ
4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำค่ะ
4ห้องนอน4ห้องน้ำเลยนะคะเดี๋ยวเราพาไปดูเลยห้องนอนแรกหรือใคร
ใช่
ที่ไม่อยากทำเป็นห้องนอน
อืม
เราอาจสามารถที่จะทำชั้น1เป็นร้านชั้น2เป็นที่เก็บของก็ได้
ที่เก็บของ ใช่
เดี๋ยวไปดูกันต่อค่ะในโซนของชั้น2นะคะอย่างที่บอกไปข้างต้นเนาะว่าเขาจะมีห้องน้ำทุกชั้นตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำสำหรับชั้น2นะคะแล้วก็ที่ตากล้องเรากำลังเดินเข้าไปคือ
อืม
อีกห้องนอนหนึ่งอีกห้องหนึ่งนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีระเบียง
อีกห้องนอน ระเบียงใช่
มาดูระเบียงกันก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะ ตรงนี้นะคะไม่วุ่นวายจนมากเกินไปแต่ก็มีนักท่องเที่ยวผ่านมาตลอดเมื่อกี้เห็นปุ๊บคนเกาหลีเดินกันสับเลยเมื่อกี้
เดิน เดินสับ เพราะว่าไปตรงนี้นิดหน่อยก็จะเป็นโซนสันติธรรมเนาะ จะมีร้านอาหารอะไรเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ คุณผู้ชมชอบกันไหมคะที่ที่อยู่อาศัยของเราสามารถใช้ได้หลายฟังก์ชันทั้งฟังก์ชันการพักอยู่อาศัยเนาะแล้วก็ทั้งฟังก์ชันการลงทุนธุรกิจอีก
อืม อืม ใช่ ถูกต้อง
ถือว่าเหมาะกับใครที่เป็นสตาร์ทอัพหรือว่าใครที่แบบกำลังเริ่มต้นธุรกิจที่ไม่ต้องต้นทุนสูงมาก
ใช่ ถูกต้อง
แนะนำเลยว่าเป็นอาคารพาณิชย์จะดีที่สุด
ทำ เป็นที่อยู่อาศัยไปด้วย แล้วก็ทำประกอบธุรกิจไปด้วยในโซน
ใช่ค่ะ
ชั้นล่างเงี้ยเนาะ ตอบโจทย์มากๆ
แล้วสำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่า บ้านแบบนี้หรือว่าการที่อยู่อาคารพาณิชย์เนี่ยจะสามารถใช้พื้นที่ได้หลายรูปแบบหรือเปล่า
สเปซตรงนี้ ใช่ สเปซตรงนี้คือค่อนข้างเยอะเลย
ใช่ค่ะแล้วก็บอกเลยนะคะว่าใช้ได้หลายรูปแบบนะคะเหมาะสำหรับทั้งครอบครัวใหญ่ครอบครัวเล็กแล้วก็ครอบครัวที่อยากเริ่มต้นธุรกิจนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราให้พี่ออมพาไปดูชั้น3ดีกว่าไปกันเลยค่ะ
ไปกันเล ย
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ชั้น3แล้วค่ะพี่ออมพาไปดูเลย
ในส่วนของชั้น 3 ในห้องนอนแรกของชั้น 3 นะคะ ตรงนี้ โอ้โห แสงค่อนข้างดีเลยค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ในตัวนะคะ
ใช่
เซล่า
แสงค่อนข้างดีจริงอ๋อแปลว่าชั้น3มีระเบียงทั้งสองฝั่ง
มีระเบียงทั้งสองฝั่ง
ชั้น2เมื่อกี้ไม่มีระเบียงใช่ไหมคะ
เมื่อกี้ไม่มีระเบียงค่ะ มีแต่ระเบียงด้านหน้า
แต่ว่าชั้น 3 มีสองฝั่งเลยโอเค
สองฝั่งใช่
ตาก
แล้ว
ผ้าก็เลิศๆอยู่นะพี่ออม
ใช่แล้วไม่วิวไม่ทึบ ถ้าเป็นแบบอาคารพาณิชย์บางแห่งเนาะ เราออกมามันก็จะเจอแบบตึกไปหมดเลยอะไรเงี้ย
อ่า
ตรงนี้ก็ยังสามารถมองเห็น
มีสเปซ
มีสเปซอยู่
ลมโกรกได้อยู่ตรงนี้
ใช่ ใช่
แล้วก็มีห้องน้ำในตัวพี่ออมพาไปดูห้องน้ำหน่อยค่ะ
ห้องน้ำในส่วนของห้องน้ำตรงนี้ค่ะมี โถสุขภัณฑ์แล้วก็กระจกอะไรให้เรียบร้อยหมดแล้วมีที่อาบน้ำให้ด้วยต่อสายเรียบร้อยหากอยาก ใส่เครื่องทำน้ำอุ่นสามารถใส่ไปได้เลย
อ่า
ค่ะ
ถ้าเป็นพี่ออมพี่ออมจะตกแต่งห้องนี้แบบไหนคะ
ถ้าเป็นพี่พี่ก็จะตกแต่ง สไตล์มินิมอลเพราะว่าชอบแนวแบบเรียบๆง่ายๆ
อ่า ใช่ ถ้าเป็นเซราเซราก็อาจจะแบบ homey homey ติดเล่นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคุณผู้ชมล่ะคะจะแบบออกแบบดีไซน์ห้องนี้กันยังไงถ้าเป็นห้องนอนของคุณผู้ชมเอง แล้วคุณผู้ชมหลายๆคนอาจจะมีคำถามค่ะพี่ออมค่ะว่าแบบ
ค่ะ
เนี่ยอยู่ทำเลที่อยู่ในชุมชนแบบนี้แต่ว่าก็ยังอยู่ใจกลางเมืองนะแต่อยู่ในชุมชนแบบนี้จะเหมาะกับการแบบทำธุรกิจจริงไหม
อืม เหมาะค่ะ
เพราะอะไร
เพราะว่ามันมีการสัญจรไปมาของผู้คนเนาะรวมทั้งตรงเนี้ยมีทั้งคอนโดหอพักมีทั้งนักศึกษาแล้วก็วัยทำงานก็คือในโซนเนี้ยมีกลุ่มของหลายเจน
อืม ลูกค้าใหม่ๆลูกค้าใหม่ๆหรือว่าแบบมีหลายๆ
ใช่
target
ใช่ถูกต้อง
ที่จะอยู่แถวนี้อยู่แล้ว
ต้อง
ประมาณนั้น
นักศึกษาราชภัฏมีหอพักอยู่โซนนี้
อ่า
ใช่
แล้วมาห้องต่อไป
ตอบโจทย์ อืม
ห้องต่อไปก็เหมือนห้องเมื่อกี้เนาะ
ห้องเมื่อกี้เป็นห้องนอนที่2ของชั้น3 ตรงนี้จะหันไปด้านหน้าของ
อ่า ใช่อ่ะ
อาคารอันนี้หันไปทางทิศ เอะวันนี้ไม่เห็นตะวันต้องเปิดทิศหน่อย
อ่ะ
<chuckles>
เดี๋ยวให้มาดูวิวดีกว่าเพราะว่าห้องเนี่ยเหมือนกันวิวนะคะก็จะเป็นแบบนี้
อา ใต้ อืม
อย่างที่บอกไปคุณผู้ชมค่ะแถวนี้นะคะอยู่ในละแวกที่คนทำธุรกิจกันเยอะอันนี้ก็เป็นโรงแรมนะคะแล้วก็ใครที่ เรารู้สึกว่าเราขี้เกียจไปซักผ้าไกลหรือว่าแบบ
อืม
บ้านไม่มีเครื่องซักผ้าไม่ต้องห่วงค่ะตรงนี้มี ร้านซักผ้าอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็มีของกินมีแบบอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะถือว่าเป็นในย่านที่กำลัง
ร้านซักผ้าซักอบ
เติบโตของธุรกิจเนาะพี่ออมเนาะ
ใช่ถูกต้องค่ะ
ใช่ค่ะ
ย่านนี้ไม่ตายเอาจริงๆ
ไม่ตาย
แบบมีธุรกิจถึงแม้ว่ามาแล้วก็ไปแต่ถามว่าถ้าตอบโจทย์ตรงนี้ก็คือยังสามารถที่จะทำธุรกิจต่อไปได้ใช่
อืม แล้วคุณผู้ชมคิดว่าอาคารพาณิชย์ที่อยู่ใจกลางเมืองแบบนี้ทำเลดีแบบนี้มีที่จอดรถอีกจะราคาเท่าไหร่กันคะ
ใช่
คิดก่อน3วิ1 2 3เท่าไหร่คะพี่ออม
ราคาเริ่มต้นตอนนี้อยู่ที่ 4.5 ล้านบาทค่ะ
4.5 ล้านบาท4ห้องนอน4ห้องน้ำเนาะ
เซียมฮอนใจกลางเมือง
ใจกลางเมืองแล้วคุณผู้ชมหลายๆคนอาจจะอยากทราบว่าแบบเฮ้ยแล้วเราลดราคาออกมานิดนึงได้ไหมหรือว่าแบบคุยเรื่องราคากันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลังไมค์มาได้เลยเดี๋ยวออมพูดคุยกับทางเจ้าของให้ค่ะ
หลังไมค์มาได้เลยเรามีคนต่อให้
<chuckles>
แล้ว พี่ออมชอบไหมคะอาคารพาณิชย์แบบนี้
ชอบค่ะถ้าเป็นส่วนตัวของพี่เนาะพี่เป็นคนชอบในเมืองอยู่ละอาจจะทำเป็นที่อยู่อาศัยตรงนี้แล้วก็ทำเป็นธุรกิจด้านล่างตรงนี้ได้ถ้าเรามีเวลาในการทำนะ
ก็คือได้ทั้งที่อยู่อาศัยแล้วก็ได้ทั้งที่ทำธุรกิจค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อ่า
เดี๋ยวเราไปวาร์ปไปข้างล่างกันอีกสักรอบดีกว่า อาคารพาณิชย์หลังนี้นะคะถ้าอยู่ในระยะยาวค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะดีกว่าเราเนาะไปเช่าอยู่หรือไปเช่าหน้าร้านหรือไปเช่าบ้านนะคะถ้าการลงทุนในระยะยาวเนี่ยคุณเอาเงินตรงนั้นที่จะไปเช่าอยู่เนี่ยมาซื้อเลยเป็นทรัพย์สินของเราในระยะยาวแล้วถ้าเราไม่อยากทำร้านแล้วหรือว่าไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วนะคะเราก็สามารถปล่อยขายได้นะคะที่ได้กำไรด้วยเพราะว่าตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะดี ให้พี่ออมสรุปรายละเอียดอาคารพาณิชย์หลังนี้คร่าวๆให้คุณผู้ชมหน่อยดีกว่าค่ะ
ค่ะ อาเซล่าก็วันนี้นะคะเราอยู่กันที่อาคารพาณิชย์นะคะตรงสันติธรรมนะคะถนนเทพารักษ์เนาะมีเนื้อที่เนี่ย24 ตารางวานะคะพื้นที่ใช้สอยเนี่ย160 ตารางเมตรค่ะ3 ชั้น4 ห้องนอน4 ห้องน้ำกันเลยค่ะ
ดีๆแบบนี้แล้วราคา
เอื้อมถึงค่ะ
เอื้อมถึงแน่นอนนะคะจากที่บอกไปข้างต้นเนาะถ้าคุณผู้ชมซื้อที่นี่จะได้ผลลัพธ์อะไรบ้าง1นะคะอยู่ใจกลางเมืองทำเลดีเดินทางสะดวก2นะคะได้ทั้งที่อยู่อาศัยและพื้นที่ของการทำธุรกิจนะคะ3ค่ะคือมีลูกค้าอยู่ตลอดไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นนะคะ4เราสามารถเริ่มต้นสร้างครอบครัวและสร้างธุรกิจไปพร้อมๆกันได้ทั้งครอบครัวใหญ่ครอบครัวเล็กมีพื้นที่ใช้สอยแน่นอนค่ะคุณผู้ชมค่ะ
<chuckles>
สำหรับวันนี้นะคะเราได้กำไร3ต่อเลย ทั้งอยู่เองนะคะ
อยู่เอง
ทั้งลงทุนเอ้ยอันหนึ่ง
ทำธุรกิจ
เอาใหม่
อือ
1 2 3แล้วมีผลดี3ต่อเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะทั้งอยู่เองลงทุนทำธุรกิจนะคะแล้วมีที่อยู่อาศัยในระยะยาวด้วยถือว่าเลิศๆเลยนะคะ
เลิศ
ถ้าคุณผู้ชมสนใจติดต่อเราได้ทางไหนบ้างคะพี่ออมคะ
ตามเบอร์ที่ขึ้นบนหน้าจอนี้นะคะหรือว่าสอบถามเม้นพูดคุยสอบถามกันใต้คลิปได้เลย
ใช่ค่ะอยากให้คุณผู้ชมนะคะมาพูดคุยกันใต้คอมเมนต์นะคะเราก็จะได้ พัฒนาตัวเองไปมากกว่านี้เนาะแล้วก็หาทรัพย์ดีๆมาให้คุณผู้ชมได้อีกนะคะ
ใช่ ได้อีก
แล้วใครนะคะที่ชอบ คอนเทนต์เกี่ยวกับอสังหาคอนเทนต์ดีๆหรือบ้านหรืออะไรแบบนี้นะคะสามารถคอมเมนต์มาบอกเราได้เราจะได้พาไปดูทรัพย์ที่คุณผู้ชมต้องการได้
ใช่
แล้วสำหรับวันนี้นะคะฝากเซร่ากับพี่ออมแล้วก็ Perfect Home ของเรานะคะในทุกๆช่องทางเลยนะคะสำหรับวันนี้ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เซร่ากับพี่ออมลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ